ลองไปใช้ดู
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้เราจะมาขุดหลุมตั้งเสารั้วกันนะครับ โดยใช้จอบตัวนี้ขุด
โอ้ยใครเขาใช้แบบนี้กัน นี่เขาใช้แบบนี้กันแล้วรั่วหนีบดินแบบนี้นี่เดี๋ยวทำให้ดู อ่าทำดูนี่แบบวิธีการขุด นี่เลยง้างแบบนี้ง้างเอียงนิดหน่อยแบบนี้ขุดไปเลยปึ๊บ เราต้องหนีบแบบนี้เลย แต่ยกดินขึ้นเห็นไหมนี่สะดวก นี่ โหสะดวกสุดๆวิธีการตั้งรั้วต้องใช้พลั่วแบบนี้ไม่ใช่ใช้จอบจอบมันจะกลุ่มมันจะกว้างอ๋อเราไปใช้ดู
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ลองไปใช้ดูครับ ไหน โอ้ โอ้ยขอบคุณครับพี่เฮ้ยมันดีจริงเลยพลั่วหนีบดินแบบนี้ พลั่วขุดดิน ขุดง่าย ขุดลึก ไม่ต้องก้มไปตักดินให้เมื่อยหลัง มันสามารถหนีบดินขึ้นมาได้เลย สะดวกมากๆ